วิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับจำนวน หนึ่งร้อย บาทนะครับผมทำได้ทั้ง Android และก็ iOS นะครับทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดจำนวน หนึ่งร้อย บาทนะครับเข้าในส่วนของ TrueMoney Wallet แบบโดยตรงเลยเมื่อวันที่ สิบสาม เดือน เจ็ด นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะใครที่สนใจในการทำเงิน TrueMoney Wallet นะครับก็สามารถดูได้ในคลิปนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะสอนวิธีการทำเงินให้ในคลิปพร้อมๆกันเลยเนาะฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับที่สามารถทำได้ทั้ง Android และก็ iOS นะครับไม่จำเป็นต้องไปเชิญเพื่อนก่อนการถอนเงินนะครับทำเงินฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับไม่มีค่าสมัครไม่มีการลงทุนใครที่กำลังมองหาช่องทางในการทำเงินออนไลน์แล้วไม่อยากลงทุนดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปนะครับในการทำเงิน TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับการดาวน์โหลดเนี่ยดาวน์โหลดได้ทั้ง Android และก็ iOS นะครับใครที่ต้องการดาวน์โหลดนะครับโดยที่ไม่ผ่านลิงก์การเชิญเพื่อนเนี่ยสามารถพิมพ์ชื่อตามในคลิปได้นะจะมีทั้งรูปมีทั้งชื่อแอปนะครับสามารถค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดได้ด้วยตัวเราเองได้เลยนะครับสำหรับตัวแอปนะครับที่ใช้ในการทำเงิน TrueMoney Wallet นะครับผมก็เป็นแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Kokobot นะครับก็ให้เราพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้เลยเนาะดาวน์โหลดได้ฟรีสมัครได้ฟรีนะครับไม่เสียเงินนะใครที่ต้องการดาวน์โหลดก็กดลิงก์ก็ได้นะตรงคอมเมนต์ปักหมุดจะมีลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้นะครับสำหรับใครที่สมัครไม่เป็นก็จะมีวิธีการสมัครไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับสามารถกดเข้าไปดูขั้นตอนการสมัครขั้นตอนการถอนเงินด้านล่างได้เลยนะครับผมขอแสดงความยินดีนะครับการซื้อบัตรกำนัลของคุณเนี่ยเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วเนาะก็กดตกลงได้เลยสำหรับ TrueMoney Wallet ที่ผมได้ทำการเติมเงินไปตั้งแต่ต้นคลิป และก็ได้รับเงินเรียบร้อยนะครับการใช้งานทำอย่างไรสำหรับคนเก่านะครับก็น่าจะพอทราบแล้วนะในส่วนของการใช้งานเพราะว่าอัปเดตรีวิวไปก็หลายครั้งแล้วนะครับสำหรับคนใหม่นะครับที่เพิ่งผ่านมาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับก็ดูให้จบก่อนทำความเข้าใจในคลิป แล้วก็ในตัวแอปก่อนนะครับว่าการใช้งานเนี่ยมันต้องทำอย่างไร การถอนเงินมันต้องทำอย่างไรนะครับดูให้เข้าใจก่อน หากเข้าใจแล้วสนใจในการลองเล่นนะครับสามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดได้นะครับผมมีทั้งรูปมีทั้งชื่อขึ้นไว้ให้นะครับในส่วนของตัวเมนูในแอปนะครับผมจะมีเมนูอยู่ที่ด้านบนขวามือเท่านั้นนะครับเพียงสามเมนูนะครับกดเข้าไปที่เมนูที่หนึ่งด้านซ้ายนะฮะตรงด้านบนขวาเนาะจะมีอันด้านซ้ายมือนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นการแนะนำและรับคะแนนสูงสุดถึง หมื่น คะแนนสำหรับสายแนะนำหรือว่าการเชิญเพื่อนนะครับอยากมีรายได้เพิ่มนะก็สามารถแนะนำตรงนี้ได้การแนะนำทำอย่างไรอ่ะตรงนี้จะมีรหัสโค้ดอ้างอิงของเราเองนะครับแล้วก็จะมีคำว่าแบ่งปันเราสามารถกดแบ่งปันได้เลยการแบ่งปันเนี่ยก็จะเป็นการแชร์ไปในช่องทางออนไลน์ในมือถือของเราเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok ที่เรามีอยู่นะครับ ส่วนใครที่ต้องการเป็นลิงก์เพื่อที่จะนำไปโพสต์ไปแชร์เนี่ย สามารถส่งเข้าไปในแชท Messenger หรือว่าในแชท ไลน์ ก็ได้ พอเราส่งเข้าไปแล้วเนี่ย เราก็ไปคัดลอกข้อความ เอามาโพสต์เป็นลิงก์ เป็นข้อความ เป็นรูปภาพ หรือจะลงในส่วนของคลิปวิดีโอของเราก็สามารถทำได้นะ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ตัวนี้จะมี สอง ข้อความเนาะที่เขาเขียนไว้นะครับ ตรงนี้นะครับ การแนะนำเพื่อนเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะได้รับคะแนน หนึ่งหมื่น คะแนนทันทีนะครับ เขาก็จะมีเปอร์เซ็นต์ให้เราตรงนี้นะครับ เมื่อคุณแนะนำเพื่อนนะครับ เขาก็จะแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เราเนาะ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเพื่อนทั้งหมดจากการทำโครงการ หรือการทำแบบสำรวจนะครับ เขาก็จะแบ่งให้เราแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อไปคุณสามารถรับได้ทีละ หนึ่งร้อย คะแนนจาก หนึ่งหมื่น คะแนนที่เขาให้เราทันทีนะครับ เขาจะให้เราแค่ หนึ่งร้อย คะแนนทันทีนะครับ สำหรับ หนึ่งหมื่น คะแนนที่เราได้รับมานะครับ ตรงนี้มันจะรวบรวมไว้ให้เราอยู่ที่ด้านล่างขวามือตรงนี้เลยนะครับ ตั้งแต่ หนึ่ง คนแรกจนคนปัจจุบันที่เราแนะนำเพื่อนไปมันก็จะรวมให้เราตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นคะแนนนะครับที่เราจะได้รับนะครับ แล้วก็เอาไปแลกเป็นเงินได้นะ จากการเชิญเพื่อนทั้งหมดนะครับ มันก็จะรวมให้เราตรงนี้กดรับได้เลย มันก็จะรวมให้เราที่ด้านบนขวามือนะครับ ต่อมานะครับผมในส่วนของเมนูที่สอง เมนูที่สองเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการแลกของรางวัลบัตรกำนัลเนาะ ก็จะเป็น GrabMart นะครับ แล้วก็เป็น Grab แบบธรรมดานะครับ แล้วก็จะเป็น Lotus นะครับ TrueMoney Wallet แล้วก็ Lazada ในการแลกเงินรางวัลนะครับ ขั้นต่ำแต่ละรายการเนี่ยมันจะใช้ไม่เท่ากันนะครับ ก็ให้เราตรวจสอบให้ดีก่อนว่าคะแนนที่เรามีอยู่เนี่ยมันครบหรือยัง ถ้าครบแล้วก็แลกได้เลยนะครับ ในการแลกเงินตรงนี้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปแนะนำเพื่อนก่อนนะ จะแนะนำหรือว่าไม่แนะนำก็แลกได้เลยสำหรับ TrueMoney Wallet นะครับ จะแลกได้ครั้งละ หนึ่งร้อย บาท หนึ่งวันแลกได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง คุณมี หนึ่งหมื่น บาท คุณก็แลกได้เลยในวันเดียวนะครับ ตรงนี้นะครับผมมี สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยสิบ คะแนนในการแลกเปลี่ยน หนึ่งร้อย เนาะ ผมมี สี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบแปด บาท เอ้ย เก้าสิบแปด คะแนนเนาะ ยังไม่ครบก็กดตรงลูกศรเข้ามาดูได้ว่าการแลกเงินเนี่ยต้องทำอย่างไรการแลกเงิน TrueMoney Wallet นะครับ เขาจะมีคำว่าผู้รับตรงนี้นะ เป็นช่องอยู่นะครับ ไม่ต้องใส่เบอร์ Wallet นะ ตรงนี้หลายๆคนเนี่ยไม่เข้าใจแล้วก็จะใส่เบอร์ Wallet อย่างเดียว ตรงนี้นะครับเขาบอกว่าให้เราเนี่ยใส่อีเมลนะครับ เพราะเพราะว่ายอดเงินที่เราแลกไปเนี่ยมันจะยังไม่เข้า TrueMoney Wallet นะครับ ตรงนี้มันเขียนบอกอยู่นะ เมื่อการตรวจสอบเสร็จสิ้น บัตรกำนัลจะถูกส่งไปยังอีเมลนะครับ ที่อยู่อีเมลที่คุณป้อนไว้นะครับ หรือว่าที่เรากรอกไว้นั่นเองนะครับ ก็ควรเป็นอีเมลที่เราสามารถเข้าไปตรวจเช็ค TrueMoney Wallet ของเราได้ด้วยนะจากนั้นเนี่ยก็ให้เราทำการกดซื้อได้เลย พอเราทำการกดซื้อเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นนะครับ ประวัติการซื้อตรงนี้ของเราเนาะนี่ครับ ประวัติการซื้อวันที่ สิบเอ็ด เดือน เจ็ด นะครับ ความสำเร็จตรงนี้นะครับ ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้ายังตรวจสอบไม่เสร็จ มันจะขึ้นคำว่าขอนะครับ เป็นตัวหนังสือขอเลย สีฟ้าตรงด้านนี้นะครับผม พอมันตรวจสอบเสร็จแล้วมันจะขึ้นความสำเร็จสีเขียวนะครับ เช็คในส่วนของอีเมลได้เลยนะครับ อันนี้คือการแลกเงินรางวัล TrueMoney Wallet ต่อไป วิธีการทำเงินนะครับก็จะเป็นในส่วนของการรับคะแนนโบนัสการตอบโครงการการทำแบบสำรวจนะครับอันนี้คืองานที่เราสามารถทำได้เนาะเจ็ดคะแนนนะครับเป็นคะแนนโบนัสที่เราได้รับจากการทำโครงการนะครับสะสมมาเนาะการตอบโครงการเนี่ยยี่สิบห้าคะแนนทำง่ายสุดแล้วนะครับโปรดเลือกรูปภาพสัตว์นะครับแล้วเราก็กดส่งได้เลยอันนี้คือเราทำเรียบร้อยแล้วนะสำหรับการตอบโครงการนะครับยี่สิบห้าคะแนนเนี่ยทำง่ายที่สุดนะครับอันนี้มีชื่อว่าอะไรรถบัสเราก็เขียนไปเลยเขียนภาษาไทยได้นะทุกคนรถบัสแบบนี้ได้นะแล้วก็กดส่งนะครับยี่สิบห้าคะแนนเนาะโครงการผลไม้นะครับผมถ่ายรูปผลไม้ลงไปได้เลยโครงการขนส่งนะครับก็เลือกได้เลยนะครับเลือกเป็นรถไฟดีกว่านะครับประมาณนี้โครงการผลไม้นะครับอันนี้มีชื่อว่าอะไรอันนี้เราก็เขียนไปเลย Apple นะครับผมแล้วก็กดส่งนะครับยี่สิบห้าคะแนนโครงการสัตว์นะครับถ่ายรูปสัตว์ลงไปเนาะส่วนการทำแบบสำรวจเนี่ยเราก็ทำผ่านหน้าเว็บไซต์ของเขาได้เลยนะครับเพราะว่าเราจะต้องเข้าไปทำที่หน้าเว็บไซต์ของเขาเนาะในส่วนของการตอบแบบสำรวจแบบสอบถามเนี่ย สามหมื่นแปดพัน หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับอันนี้ก็เป็นช่องทางที่จะได้รับคะแนนเยอะกว่าการทำโครงการนะครับอ่าโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะในส่วนของขั้นตอนการใช้งานนะครับในส่วนของแอปนี้ใครที่เล่นแอปนี้อยู่เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์รีวิวด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นยังไม่เคยทำเงินเนี่ยก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะเล่นฟรีได้รับเงินจริงแน่นอนนะครับผมใครที่สนใจในส่วนของช่องทางอื่นฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ